ก็สวัสดีครับนี้เรามาเจออีกแล้วนะครับ เจมส์เคฟิตนะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูโกดด่างนะครับ เนี่ยเป็นเพศผู้นะครับ โกดด่างนะครับ โกดด่างตัวนี้ผมขาย เจ็ดพัน นะครับ ใครที่อยากจะซื้อก็พิมพ์มาใต้คลิปเลยนะครับ เนี่ยผมขาย เจ็ดพัน นะครับ เป็นโกดด่างนะครับ โกดด่างนะครับ ใครที่อยากจะสั่งซื้อก็พิมพ์มาใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ โกดด่างนะครับ ตัวผู้นะครับ ส่วนอ่างนี้ก็เป็นก้ามแดงธรรมดาแล้วก็ก้ามแดงบูนะครับ อ่างเนี้ย เนี่ย อันนี้คือก้ามแดงธรรมดานะครับ ก้ามแดงบูไม่รู้อยู่ไหน เพราะตัวมันเล็กด้วยครับ ก้ามแดงบู ส่วนตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็คือเด็ดดำสีดำนะครับ แล้วก็อันนี้คือแม่ไข่ตรงเดินก้ามแดงนะครับ เนี่ยแม่ไข่ตรงเดินก้ามแดงนะครับ อันนี้ตู้ว่างนะครับ ยังไม่มีกุ้ง เนี่ยกดด่างนะครับ ผมขาย เจ็ดพัน นะครับ ใครที่อยากจะสั่งซื้อก็เนี่ยพิมพ์มาใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ